คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็ Terra รวมถึงข่าวที่เกี่ยวกับ Sandbox แล้วก็มีข่าวของ ชิบะหรือว่า ชิบะอินุนะครับผมแล้วก็ทำให้เหรียญ Leash เนี่ยพุ่งเลยนะฮะก็ถือว่าข่าวดีอยู่พอสมควรเนาะสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ถือว่าฟินๆกันไปในหลายๆฝ่ายเลยนะครับยังไงก็คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะสำหรับชาวคริปโตทุกๆคนนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยเนาะยังไงก่อนที่จะไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันในวันนี้หน่อยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องของทาง Wells Fargo ก่อนเลยละกันนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin นะถือว่าเป็นแบงก์ยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งล่าสุดก็ได้ออกมาบอกนะว่าตอนนี้นะครับผมยังไม่สายไปที่จะลงทุนในเรื่องของคริปโตเนาะถือว่าเป็นคำพูดนะครับที่ออกมาจากแบงก์ยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว report ของเขานะครับที่เขาได้ทำออกมาเนาะก็จะให้เห็นนะฮะในเรื่องของตัวเทคโนโลยี S curve นั่นเองนะครับก็ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้านะครับผม cell phone ยานยนต์ต่างๆเนาะเวลาที่มันเกิดขึ้นนะฮะมันก็จะเป็น S curve ถูกต้องไหมคือตอนแรกค่อยๆก่อน แล้วขึ้นมา peak แบบนี้แล้วค่อยๆนิดนึงสองรั้วเป็นตัว S นั่นเองเป็นตัว S นะเห็นไหม แบบนี้เป็นตัว S ตึ๊ดๆแบบนี้นะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะถ้าเราเปรียบเทียบนะครับคริปโตนะครับผมคริปโตอยู่ตรงนี้โอ้โห เรียกได้ว่ากาวอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับชาร์ตชั้นนี้ก็ถือว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงหนึ่งแหละที่กำลังถกเถียงกันอยู่อย่างหนักเนาะในหลายๆคนก็ยังแบบเฮ้ยมันจะ work หรอคริปโตเป็น scam อะไรหรือเปล่านะคริปโตมีความผันผวนมากจะเอามาใช้ได้จริงหรอไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้จริงไหมอะไรแบบเนี้ย มันยังเป็นแบบนั้นอยู่นั่นเองนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาก็บอกเนาะว่าตอนนี้มันยังเป็นจุดเริ่มต้นมากๆของเทคโนโลยีอยู่นั่นเองนะเพื่อมันเกิดกันยังไงสำหรับข้อมูลก่อนทาง Wells Fargo หรือว่าสายไปแล้วคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าดูข้อมูลของทางราคา Bitcoin เปรียบเทียบกับ Tulip Bubble นะฮะจะสังเกตว่า Tulip Bubble ค่อนข้างแตกต่างกับราคา Bitcoin ค่อนข้างเยอะนะเผื่อหลายคนมาบอกว่าเฮ้ย Bitcoin มัน bubble เดี๋ยวก็เหลือศูนย์อะไรประมาณนั้นนะเนาะคือถ้าเราเปรียบเทียบกับ bubble ที่มันเกิดขึ้นอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับหรือว่าเคยได้ยินได้ฟังกันเยอะเนี่ยหรือว่าเรียนมาเยอะเนี่ยก็คือ Tulip Bubble นั่นเองนะที่มัน peak ขึ้นไปแล้วก็ราคาร่วงลงมาถูกต้องไหมฮะซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบนะครับจะสังเกตเนาะว่า Tulip Bubble เนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ประมาณสัก 3-4 ปีเองเนาะแล้วก็จบหายไปนะครับผมแต่ Bitcoin มันอยู่มาโอ้โหคือโอเคแหละช่วงแรกช่วงปี 2 ปีแรก peak มากเลยนะสำหรับ Bitcoin นะฮะแล้วก็ตกต่ำลงมาสักโอ้โหน่าจะสัก 60-70% หรือว่า 90% ในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆไต่กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ความผันผวนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะเนื่องจากว่า Market Cap ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองการที่จะให้มันตกลงมา 95% อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นไปได้ยากแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเกิดอนาคตก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะยังไงก็ต้องลองจับตากันดูนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Twitter กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดจริงๆแล้วมีอยู่หลายบริษัทเลยนะที่ลงทุน ในตัว Open Node นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเนาะที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับทาง Crypto Payment เนาะซึ่งนะครับผมก็จะสามารถจะใช้ได้ใน Shopify BigCommerce หรือว่า Substack หรือว่าทางร้านค้าออนไลน์อะไรต่างๆ ที่จะสามารถที่จะรับจ่ายด้วย cryptocurrency ได้นั่นเองนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากเนาะการระดมทุนในครั้งนี้นะครับผมก็ระดมทุนไปกว่า 20 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะกว่า 600 ล้านบาทนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าแสดงความยินดีกับแฟนๆคริปโตหรือว่าแฟนๆบิตคอยในขณะนี้นะครับเพราะว่าการระดมทุนในครั้งนี้เนาะทาง OpenNode เนี่ยเขาก็จะใช้ประโยชน์นะครับผมจากตัว Lightning Network หรือว่าจะใช้ Bitcoin ในการเอามาจ่ายอะไรต่างๆนั่นเอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะรวมในเรื่องของตัวเหรียญต่างๆด้วยหรือเปล่านะนี่ผมไม่ชัวร์นะครับแต่เบื้องต้นนะโอเคมี support ในเรื่องของ Bitcoin ด้วยอยู่แล้วนะโดยเฉพาะ Lightning Network นั่นเองนะครับก็น่าสนใจดีเนาะว่าอนาคตในการค้าขายออนไลน์เนี่ยสมมุติถ้าเราไม่อยากที่จะต้องไปผูกติดกับประเทศไหนประเทศหนึ่งแล้วก็กฎข้อห้ามอะไรต่างๆเนี่ยก็การรับเป็น Bitcoin หรือว่าการรับผ่านตัว Open Node อาจที่จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการที่จะให้เราสามารถที่จะ ค้าขายกับต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้อง มีอะไรวุ่นวายมากนักนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Terra กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดเซ็นสัญญา 5 ปีนะครับสำหรับการเป็นสปอนเซอร์เนาะกับทางทีมเบสบอลนะครับผมที่ชื่อว่า Washington National นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่เหมือนกันเนาะซึ่งเดียวนี้นะฮะปิดไปกว่า 40 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะสำหรับ 5 ปีนะครับถือว่าเป็นหนึ่งก้าวครั้งสำคัญและกันสำหรับ Terra เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เราสังเกตเห็นไม่ว่าจะเป็นทีมหรือว่า exchange ต่างๆ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยที่ไปเป็นสปอนเซอร์อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น exchange ใช่ไหมแต่ตอนนี้เริ่มที่จะมี chain นะแต่ผมก็เห็นก่อนในนี้เริ่มที่จะมีของ AVAX มั้ง AVAX ก็เริ่มที่จะมีไปไล่ partner หรือว่าสปอนเซอร์หรือว่าไปไล่ในการที่จะดึง จำนวนคนที่จะเข้ามาใช้งานตัว chain ของเขาหรือว่าทำ marketing ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นเนาะ Terra ก็ไม่น้อยหน้านะครับผมเริ่มบุกตลาดในณขณะนี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดเนาะทาง Proposal นะฮะก็เรียบร้อยนะครับผม ได้เสนอไปเนาะสำหรับตัวเหรียญ UST นะครับที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการสปอนเซอร์ตัว ทีมเบสบอลทีมนี้นั่นเองนะครับผมก็น่าจับตาดูเนาะสำหรับตัว Terra ผมคิดว่า Terra หรือว่าเหรียญ Luna เนี่ยก็คงจะไม่ได้จางหายไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็ราคาตกลงมาอยู่พอสมควรเนาะก็คิดว่ามันน่าจะกลับมาได้นะครับ แต่ก็ต้องรอดูในเรื่องของตัวสัญญาณของกราฟแหละว่า ทรงมันจะเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ยังไงก็รอจับตาตัว Terra ให้ดีแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าที่จะ ไม่ควรที่จะมองข้ามแล้วกันสำหรับตัว Luna นะ ซึ่ง Luna เนี่ยผมก็ปล่อยออกไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ได้บอกไปในตัวข้อมูลของเพื่อนๆสมาชิกวงในนะบอกว่าผมปล่อยไปที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็ ก็ไม่ได้จะมาแนะนำในการลงทุนนะ แต่ก็ช่วงที่มันเอ้ยทรงไม่ค่อยดี หรือว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะตกเนี่ยก็ปล่อยไปก่อนประมาณนั้นเนาะก็กำลังหาจังหวะเข้าอยู่นะครับผมถ้าใครมีไอเดียอะไรก็ยังไงคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันเนาะแต่ก็ถือว่าพื้นฐานของ Terra เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Sandbox กันบ้างนะฮะล่าสุดทางกุชชี่นะฮะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับ Sandbox นะฮะซื้อที่ดิน ที่ Sandbox เรียบร้อยแล้วแต่เขาไม่ได้เปิดเผยราคานะว่าซื้อกันไปเท่าไหร่บ้างนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องละกันที่ทางกุชชี่หรือว่าแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่ง การมาในครั้งนี้นะก็จะมีในเรื่องของตัวเสื้อผ้าและต่างๆนะฮะที่จะให้ เน้นในเรื่องของแฟชั่นในโลก Metaverse นะครับเพื่อที่จะ ให้นะครับคนที่เข้าไปใช้งานในโลก Metaverse หรือว่าในโลกของ Gucci ที่อยู่บน Sandbox เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาซื้อสินค้าที่อยู่ในโลกความเป็นจริงด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะของทาง CEO นะครับผมของทาง Sandbox เนาะ เขาได้มาบอกนะครับผมว่าสำหรับผู้เล่นรุ่นใหม่นั้นแฟชั่นในเกมมีความสำคัญพอๆกับแฟชั่นในชีวิตจริงอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จริงนะครับผมจริงผมคิดว่าหลายคนอาจที่จะไม่กล้าที่จะซื้อเสื้อผ้าราคา 2-3 หมื่นเอามาใส่ในชีวิตจริง แต่ถ้าเป็น NFT เนี่ยผมมาซื้อประมาณนั้นเนาะก็น่าสนใจดีแล้วกันในโลก Metaverse แล้วก็น่าสนใจสำหรับ move นี้สำหรับทาง Gucci นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนาะทาง Gucci นะฮะเคยได้ไป partner ร่วมกับทาง Roblox ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Metaverse ที่เป็น Centralized นั่นเองนะประมาณนั้นนะฮะก็เข้าไปทำในเรื่องของตัว Gucci Garden Experience นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของตัว เสื้อผ้านะครับผมก็เป็นของใช้ต่างๆที่เป็นในแบรนด์ของทาง Gucci นั่นเอง ก็ส่งผลเนาะผมเหมือนผมเห็นข่าวว่า ราคาที่ซื้อในตัว Roblox เนี่ยในกระเป๋าเนี่ย บางชิ้นแพงกว่าโลกความเป็นจริงอีกนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอย่างเรื่องเนาะที่สมมติถ้าเราอยากที่จะอวดเพื่อนๆในโลก Metaverse อ่ะเฮ้ยกระเป๋าจริงมันอวดไม่ได้อะนะครับผมแต่ไอ้กระเป๋าที่อยู่กระเป๋าทิปเนี่ยแหละนะฮะที่เป็น NFT เนี่ยมันเอาไปอวดได้จริงนะครับผมซึ่งก็คิดว่าเนาะยังไงแล้ว ตัว Sandbox เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับทาง Roblox เนาะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะเข้าไปสร้างเกมอะไรต่างๆตามอิสระแล้วแต่เจ้าของที่ดินในการสร้างเลยนั่นเองซึ่ง Roblox เนี่ยก็จะมีในเรื่องของเกมหรือว่าให้คนเนี่ยเข้าไปสร้างเกมได้นะแล้วก็ให้คนที่เข้าไปเล่นเนี่ยเข้าไปเลือกเล่นตาม map ต่างๆได้นั่นเองซึ่ง Sandbox ผมคิดว่ามันจะไปในแนวทางแบบนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้า Roblox เกิด แต่ Roblox มันเป็น Centralized ถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็น Sandbox ก็คือจะเป็นโลก Decentralized แต่ก็โอเคแหละก็อาจจะมีการพัฒนาอะไรที่มันอาจจะช้ากว่า Centralized อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแล้วว่า Sandbox ถ้าทำออกมาแล้วเนี่ย จะสู้กับ Roblox ได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าคนเนี่ยจะนิยมไปในโลกของ Decentralized มากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าจับตามองกันเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ในเรื่องของเหรียญโครหรือว่า Crypto.com กันบ้างนะครับล่าสุด ไปเป็น partner อีกแล้วนะครับร่วมกับทาง Formula One นั่นเองนะที่ไมอามี่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งก้าวเหมือนกันเนาะที่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วแหละนะที่บริษัทคริปโตต่างๆจะลุยอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงที่กำลังที่จะมี Super Bowl เร็วๆนี้ที่กำลังจะถึงนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็น Crypto.com หรือว่า FTX เนี่ยก็ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลเนาะที่จะเข้าไป โฆษณาแล้วกันนะครับผมสำหรับแมตช์ Super Bowl ในครั้งนี้นั่นเองนะหรือว่าหลายๆคนก็ พูดว่า Super Bowl ครั้งนี้เรียกว่า Crypto Bowl ประมาณนั้นคล้ายๆกับตอน .com นะครับผม .com Bowl ประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบ peak มากๆจริงสำหรับโลกคริปโตแล้วก็กำลังที่จะคืบคลานไปยังโลกของกระแสหลักโดยผ่านทางช่องทางของการกีฬานั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของชิบะอินุกันบ้างนะฮะก็ล่าสุดประกาศร่วมวงนะครับผมกับ Metaverse ส่งผลให้ราคา Doge Killer นะครับผมรู้ว่าเหรียญ Leash พุ่งขึ้นกว่า 50% นะครับถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ใหญ่เหมือนกันเนาะเพราะว่าต้องยอมรับว่าชิบะเนี่ยก็ตอนแรกมาแบบเป็นมีมใช่ป่ะหลายคนมองว่าชิบะเป็นมีมแต่ถ้าเราดูเนี่ยชิบะชักเริ่มไม่มีมนะฮะเริ่มที่จะมี swap นะครับผมเริ่มที่จะมี DEX เนาะเริ่มที่จะมี Layer 2ตอนนี้มา Metaverse แล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าบุกอย่างหนักหน่วงเหมือนกันสำหรับชิบะในช่วงนี้ถือว่าอนาคตอาจจะเป็นในหนึ่งโปรเจกต์ที่โหดก็ได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้มาแน่นอนในการลงทุนนะแต่ก็คิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่แฟนๆชิบะน่าจะชื่นชอบกันนะครับผมแล้วก็คนที่ ถือเหรียญ Leash นะครับผมจะสามารถที่จะเข้าไปเลือก land ได้ก่อนชาวบ้านเขานั่นเองนะครับก็ถือว่าเหรียญ Leash เป็นเหรียญหนึ่งที่ใหญ่เนาะสำหรับ ชิบะ Ecosystem นั่นเองนะฮะก็ถ้าใครติดตามกันมานานจะรู้ว่าผมซื้อเหรียญ Leash ไปนะครับผมดอยเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ชักเริ่มมีความหวังนะฮะตอนนั้นซื้อไป Leash รู้สึกจะอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญต่อ1 Leash มั้งหรือว่าเกือบแสนบาทต่อ1 Leash นะฮะ ก็ตอนนั้นเอาเงินนั่นแหละซื้อไปปุ๊บ โอ้โหแล้วก็ร่วงยับนะฮะแล้วก็ตอนนี้ชักเริ่มที่จะกลับมาก็ไม่รู้ว่ากลับมาจริงหรือเปล่านะครับผมก็เนี่ยผมซื้อช่วงนี้เลย <laughs> นะครับผมนะแล้วก็ ดิ่งเหวก็ปล่อยมันไปนะครับเหมือนเราซื้อทิ้งไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแทงศูนย์ไปเรียบร้อยนะครับผมจะตกจะหายแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับเงินเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ นะครับผมนะก็รอดูว่าจะกลับมาหรือเปล่าขอให้ไปถึง 30,000 เหรียญเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับยังไงเข้ามาในกลุ่มแล้วก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าคนไหนที่สนับสนุนในเรื่องของตัว Exclusive Content นะครับก็สามารถจะเข้าไปในกลุ่ม Discord แล้วก็เข้าไปดูในเรื่องของตัวเนื้อหา Exclusive ต่างๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับมีอยู่ค่อนข้างหลายเรื่องนะเมื่อวานนี้ผมพูดเพิ่งโพสต์ในเรื่องของตัวเนื้อหาเกี่ยวกับทาง Coin to Watch เนาะก็คือมี Stack นะฮะก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ด้วยนะครับก็มีทั้งรายปีรายเดือนนะครับก็ยังไงลองดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog ด้วยนะครับหรือว่าจะกดปุ่มจอยตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มเนื้อหาพิเศษแล้วก็ข้อมูลพิเศษตรงนี้ก็สามารถ support ช่อง Crypto Dog ได้ด้วยนั่นเองเนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยไม่สนใจในเรื่องของเนื้อหาพิเศษก็สนับสนุนด้วยการ support ในเรื่องของค่ากาแฟก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าใครใจรักล้วนๆก็ยินดีนะครับผม 3,000 บาทต่อเดือนอันนี้ก็ขอขอบคุณมากเนาะถือว่าเป็นหนึ่ง เงินสำหรับ เอามาจ่ายเงินเดือนพนักงานอะไรต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็มีประมาณเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณทแดนคุณวิมเดอะเบบี้นั่นเองนะฮะก็จะขึ้นจะลงผมก็ซื้อเก็บไว้เยี่ยมเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสาย hodler หรือว่าสายโฮ ตัวจริงนะครับผมเยี่ยมครับผมก็จริงๆผมก็ซื้อเก็บทุกเดือนนะผม DCA เก็บ Bitcoin เงินอะไรมาในแต่ละเดือนผมก็ซื้อเก็บซื้อเก็บไปไม่ต้องสนใจราคา แล้วก็มีอีกพอร์ตหนึ่งเอาไว้ในการเทรดก็ว่ากันไปนะครับผมก็แล้วแต่กลยุทธ์เนาะก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้คิดถูกกันนะครับยังไงทักเข้ามาที่ LINE @cryptodog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมกันจบเนาะสวัสดีครับ